ลิปนี้เดี๋ยวพามาชม นะฮะขั้นตอนการเจาะบาดาลนะครับ เริ่มแรก เขาจะ เช็ค นะฮะเช็คระบบเครื่องยนต์นะฮะใช้ ระบบไฮดรอลิกนะครับเนี่ยครับค้ำขาทั้ง4ล้อเลย ทั้งสี่ที่นะทั้งหน้าหลังนะฮะอย่างละ2นี่
ยังโตไป
เขาก็เลยจะยกขึ้นแล้วครับ
คือหัวรถว่างไหม
อ๋อแผนกจระบีครับ เครื่องยนต์ใช้เป็นของ EH 700นะฮะ168แรง นะฮะ ใช้ระบบมันจะมี ระบบ นะสายตรงนี้เป็นระบบลมนะออกมาจากตรงโน้นนะครับเครื่องปั่นลมนะฮะวิ่งมาตามหลังต่างหาก ที่แรกนึกว่าเครื่องปั่นไฟมันใช้เครื่องปั่นไฟเหรอ โอ้โหเครื่อง EH 700เดินหอบ เสานี่ก็น่าจะ รถมัน5เมตร6เมตรน่าจะอยู่ประมาณ7เมตรถึง8เมตรประมาณนี้ครับเสานี้
นั่งดู
กระบอกไฮดรอลิกข้างในเนี่ยโอ้โหโคตรยาวเลยนะฮะเงาเงานะเห็นไหม
นั่งหาหันหลังมากู
โคตรเงาเอ้ยโคตรยาวเลย อุ้ย
โอ้โหโอ้โหเครื่องกูน่ะ
แหม
ตัวไม่เชื่อ อันนั้นไม่เชื่อครับ
ใครจะสนใจเจาะ
แล้วไหนโต
บาดาล เจาะเพื่อทำการเกษตรก็ ลองติดต่อหาดูครับนะฮะ เขาเจาะไม่ได้แน่ใจว่าอันนี้ผมไม่ได้จ้างนะเป็นโรงน้ำแข็งนะฮะจ้างมาเจาะ นะเขาใช้พื้นที่นะฮะ พื้นที่เจาะตรงนี้นะฮะเขาว่าเจาะดูว่าจะมีน้ำเยอะไหม นะถ้าไม่เยอะก็เขาก็ <laughs> จะไม่ใช้นะครับ มาทีมงานนี้มาด้วยกัน5คน นะฮะ วันนี้น่าจะเจาะหลายบ่ออยู่ครับ เจ้าเดียวนี่เจาะหลายบ่อก็แต่ น่าจะได้นอนคืนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะฮะโน่นมาแล้วเสียบอย
นี่เด่นนี่ ฮะ นี่เด่น
แล้วยังไม่ได้ทิศนะ อย่าบอกให้ใส่รองเท้าทำไมไม่ใส่รองเท้านี่
แล้วตกคนนี้เจ็บมันตก
เอารองเท้ามาใส่เลย
ไอ้ กังลมที่อ่อนนี่ ไอ้มือนั่นไอ้เอาไมโครยืมมาน่ะเอาใส่มือจะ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 มือละจะพัน
อะไรครับ
แมคโครที่ไอ้มาขุดอยู่นี่แมคโครหน่อยนะ
มือละ5,500
5,500ครับว่า5,500เลยบ่
ไม่อ่านครับปีนี้มา5,000หรือ5,500ละ
เอามาจะใช้แน่
ของน้าต้อยเด้น้าต้อยอยู่นี่พอดีนะ
ต่อยดิ
ต้อย
คนนี้บ่
ครับผม
อ๋อเออเดี๋ยวไปถามเพิ่นครับเดี๋ยวผมขอ
เออครับครับผม เดี๋ยวนี้แมคโครเล็กน่าจะวันละ5,500หรือ5,000ไม่แน่ใจนะแต่ก่อนมัน4,500 4,000เนี่ย นะตกมาปีที่แล้ว5,000กว่า เครื่องตัวนี้ก็ใช้เป็นปั๊มแข็งนะครับเป็นหรือปั๊มกัมมนา นะฮะ ปั๊มเดียวกับ ระบบไฮดรอลิกพวกนี้มันเครื่องพวกนี้ต้องใช้เป็นปั๊มแบบนี้นะ เป็นดัดแปลงหมด ทุกอย่างคือดัดแปลง นี่ฮะเครื่องปั่นลม ผมมาดูก่อนนะครับว่าเคยเห็นเลยเครื่องปั่นลม จักหัวครับเนี่ย โอ้ นำเข้าอย่างเดียวเลยบ่นี่
แม่นครับ
จักบาทครับนี่เครื่องนี้
2 ล้านกว่า
เครื่องเดียวเนี่ย ว้า
บ่ลงเดี๋ยวรถก็ซื้อมา
เอามาพร้อมรถบ่
บ่ครับ ซื้อมาแล้วก็ซื้อรถทุกวัน
ฮะ
ซื้อมาแล้วซื้อรถทุกวันซื้อรถต่างหาก
ซื้อรถต่างหาก
ครับซื้อรถมาแล้วมาเอายกใส่เข็นยกใส่
ปาดหม้อน้ำบ่หรืออย่างนี้
หม้อน้ำครับ
เปลี่ยนน้ำ 3,000 ชั่วโมง
หัวเจาะมันกันนี่หัวเจาะมัน นี่หัวเจาะมันติดอยู่ข้างนี่
เฮ็ดอันอื่นหมดได้เลยไม่ได้ปั่นล้มอย่างเดียวตีเดียวนี่
บ่ได้ครับ
มันเป็นเครื่องรุ่นไหน เครื่องอีซูบ่
เดี๋ยวเปิดเบิ่ง
มา
อยู่หันครับอยู่หันนี่
ฮะเห็นนี่บ่
เปิดข้างนี่เบิ่ง
โอ้โหโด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  ปาด2 ล้าน มันแพงกว่ารถเกี่ยวป่ะตัวนี้
มันก็คล้ายๆเครื่องรถพวกไมโครคล้ายกันเลยครับ แต่มันเป็นเพียงไหนมันโบทะล่มอย่างเดียวแบบ
บ่ มันมีถังพักบ่ยัน
มันทะล่ม มีทางน้อยๆของถัง
บ่ได้เก็บมันบ่มีแต่ปล่อยอย่างเดียวเลยแม่นบ่
เก็บไปแล้วมันถ้ามันมาโบกับโบมันกับโบมันให้ตั้งหาก
โอ้ โอ้ต้องเปิดเครื่องตลอดเลยแม่นบ่ ปาด2 ล้าน โอ้ของนอกไอ้ของไอ้ แคท
พูดทางร่มมัน
โอ้ของยุโรปเลยบ่นี่ แคทนี่เยอรมันบ่เหรอ เยอรมันเลยนะ
มันเมียนครับ
โอ้ มันแพงกว่าไมโครป่านนั้นบ่เลยนี่ฮะ
นี่แหละต้องใส่มะเขือถือกับ
โอ
มันนี่บ่ได้ปล่อยผมบ่ได้ยังไม่ได้ดิบ่ไปสร้างสิเพมันได้
้ มันก็น่าจะ
ไม่ได้เขาสร้างบริษัทพวกเราไม่จ้าง
ประเทศเฮา
มันเกินประเทศไทยไปหรอกสร้างประเทศไทยเก่งกว่าเลยอะ
บ่ ประเทศไทยเฮามันมีพอ20เครื่องบ่เนี่ย
โอ้ยส่วนมากก็มีอยู่แล้วครับ
มีแต่เครื่องเขาก็สิมาแต่เจาะอันปั้นนี่แม่นบ่เครื่องพวกนี้
ครับ
สั่งประกอบเลยแม่นบ่นี่หรือว่าเขาเฮ็ดไว้อยู่แล้ว
มันมาจังซี่เลยครับเบิดชุดนี่แหละ
อืม
ยกมาใส่เลยเอาเช่น
ถังน้ำมัน
มายกมาใส่ตึมใส่รถคันนี้
กองสองตัว มัน ใช้งานหนักกว่าฮอตแมคโครบ่ว่ามันใส่สองกองสองตัวสามตัวปานนั้นวะ
หนักเลยครับมันดูดอากาศอยู่หันจนหนาวเลย
บ่
แต่ว่าอยู่ข้างหลังฮ้อนเขาไกลไปเลยล่ะ
ได้ผ่านน้ำอยู่นี่บ่หรือว่าเครื่องเพราะมันแสดงว่าใช้งานหนักกว่าแมคโครได้นี่หม้อน้ำบักใหญ่เลย
น้ำมาน้ำนี่ครับมาน้ำครับทั้งหมด
เอาหม้อน้ำบ่นี่
แม่น
เอาทางภาคก็ซื้อมั้ง อันนี้แพงยังสั่นนี่ แพงอินเตอร์บ่หรือแพงยัง
เขาไม่รู้ในหมอน้ำผมน้ำมันที่อยู่นี่บ่อน้ำมันอยู่นี่น้ำมันถือเต็มที่นี่
เออ อัน นี้ท่อพักครับอันนี้
ครับเบอร์มา
นี่สายมันไหลลงไปข้างล่าง ตัวนี้น่าจะเป็นระบบ นี่อย่างวะใส่บ่นะ ปะโถ นี่ดิลมโอ้นี่ถังเนี่ย
แม่นครับ
แบตเตอรี่สองลูก
คันตัวนั่นตัวเปลี่ยนใหม่น่ะคันมันหัวว่าน้ำมันนี่กินไปว่าบเลยบ่ข้าวเดียวแล้ว
อืม
นั่งอยู่หันมาถึง10 นาทีรับ ขนั่งอยู่หัน
เย็นนะ
ครับ แต่ว่าขันดับเครื่องกลับมาพี่ได้มันกลับมาหาคุณ
โอ้โห
ฮ้อน
เป่า
ฮ้อนทนหนาวลงทุนครับคุณ แต่ว่ายังทำงาน
อ่ะอันนี้ต้องได้เปิดเครื่องไว้ตลอดเลยเอ้ย
บ่เปิดครับอันนี้ปิดไว้
ปิดไว้เห็นปะอ๋อ
ครับปิดไว้ ของเขาดูดเอาอากาศฝุ่นเขานี่ไปเลย
อืมแห้งมันปะ
มันจะดูจากช่องนั้น เสือนี่คือยืนให้เสือติดเลยเหรอ